สวัสดีครับท่านผู้ชม ด่วนซุปเปอร์คอมออปต้าได้เปิดโฉมทีมเต็งเอเชียคัพล่าสุด หลังแข่งผ่านไปหนึ่งนัด ปรากฏว่าทีมชาติกาตาร์ขึ้นไปเป็นเต็ง2ส่วนทีมชาติไทยอันดับพุ่ง 8 ขั้น หลังอัดคีร์กิสถานไป2-0สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพ 2023 ที่กาตาร์ซึ่งบางทีมก็แข่งไปแล้ว 2 นัด และบางทีมก็ยังแข่งนัดเดียว ปรากฏว่ากาตาร์เจ้าภาพฟอร์มอย่างโหด แข่งไป 2 นัดชนะรวด อัดเลบานอนไป3-0และเอาชนะทาจิกิสถานไปได้1-0แข่ง 2 นัดยังไม่เสียประตูทำให้พวกเขาขึ้นไปเป็นเต็ง2ทีมที่จะคว้าแชมป์เอเชียคัพครั้งนี้ทันที ส่วนเกาหลีใต้ที่นำทัพโดยกัปตันซองฮึงมินตกไปเป็นเต็ง3ขณะที่ทีมเต็ง1ที่จะคว้าแชมป์เอเชียคัพครั้งนี้ยังเป็นทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากที่พวกเขานัดแรกพลิกเอาชนะเวียดนามไป4-2และทีมก็ยังอุดมไปด้วยนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรป ส่วนไทยอันดับพุ่ง 8 ขั้น หลังอัดคีร์กิสถานไปได้2-0ซุปเปอร์คอมออปต้าเปิดโฉมทีมเต็งเอเชียคัพล่าสุด เต็ง1เป็นทีมชาติญี่ปุ่น มีเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์อยู่ที่ 25.4% เต็ง2เป็นกาตาร์เจ้าภาพ มีเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์อยู่ที่ 13.3% เต็ง3เป็นเกาหลีใต้ 13.2% เต็ง4เป็นอิหร่าน 11.7% เต็ง5เป็นออสเตรเลีย 11.4% เต็ง6ซาอุดิอาระเบีย 9.3% เต็ง7 UAE 3.7% เต็ง8อิรัก 9.2% เต็ง9จอร์แดน 2.0% เต็ง10อุซเบกิสถาน 1.7% ไทยเราหลังเอาชนะคีร์กิสถานได้2-0กระโดดจากเต็ง19มาอยู่เต็ง11โดยมีเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์อยู่ที่ 0.9% เต็ง12มี3ทีม จีน ซีเรีย และโอมาน มีเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์อยู่ที่ 0.8% เต็ง15มี2ทีม ทาจิกิสถานและบาห์เรน มีเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์อยู่ที่ 0.4% ส่วนทีมจากอาเซียนเวียดนามอยู่เต็ง17อินโดนีเซียเต็ง20และมาเลเซียเต็ง22โดยนัดที่2ไทยเราต้องเจอกับโอมาน หากสามารถยันเสมอโอมานได้ หรือพลิกเอาชนะ อันดับโลกน่าจะขึ้นท็อป100ในรอบหลายปี หลังจากที่ทีมอันดับโลกเหนือกว่าเราอย่างอินเดีย พวกเขาแพ้รวดทั้ง2นัด ส่วนทาจิกิสถานเลบานอน และปาเลสไตน์ก็ทำผลงานไม่ค่อยดีในศึกเอเชียคัพครั้งนี้เผลอๆเวียดนามทีมอันดับที่ 93 ของโลก หากทำผลงานไม่ดีในศึกเอเชียคัพครั้งนี้ อาจหลุดท็อป100ได้เหมือนกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ